โอ้ พี่น้องมาครับผม พี่น้องว่าอีหยังเนี่ย เอา เอา หนึ่งเห็ดระโงก <laughs> หนึ่งเห็ดระโงกแซ่บๆ มื้อนี้ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก โอ้ บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆ เด้ เห็ดระโงกเนี่ยต้องทา ต้องทาขวบพุ้นละ ขวบปี โอ้ จ้ำแจ่ว พี่น้องถามผมหลายคนนะ อันหน่อไม้พี่จ่ากินหน่อไม้อีหยังเนี่ย บ้านผมฮ้องว่าหน่อไม้หวานนะ หน่อไม้หวาน อันนี้คือลวกน้ำแล้วนะ ก็พื้นเนาะ เวลายามมื้อแลงแบบเนี้ย ได้กินความสัมผัสของธรรมชาตินะฮะ อยู่ท่ามกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผมมีความสุข ความสุขนะพี่น้อง ความสุขอีหลี ผมลาออกมาตอนนี้ผมได้จักเดือนแล้ววะ พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา 7 เดือนกว่า 8 เดือน 2 ตุลานี่ก็ฮอดปีนึงพอดีพี่น้อง แมงวันคือมาขี่ใส่เร็วแท้วะ จ้ำไปแล้วบาทหนึ่ง เอ้า โอ้ย มันปื้มกันเนี่ย เอ้า มา จักไปลอยขี้ใส่ยามใด ไข่มัน หอม เว้าพื้นเมนูแต่ผู้เฒ่ามักกิน มักกินอยู่พี่น้อง คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านผมมัก ลวกผักลวกหญ้า ระโงกเหลือง มันอาจจะสีอันนี้นะเด้อ เพราะว่านึ่ง พี่น้องเคยสีกปลาแดกปะ เห็นไหม ปลาแดกใบเขานี่ จ้ำเข้าไป โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เนี่ย โบราณเขาเจ้าว่านะ กินข้าวนี่มันต้องกินเผื่อน้ำเผื่อในพี่น้องนะ อย่าไปกินจนอิ่มหลายนะ จนแน่นหลาย บ่แม่นแนวครับผม เขาเจ้าว่าเวลาเก็บเห็ดเนี่ย อย่าเอาตีนมันมาพร้อม ให้ปาดตีนมันไว้นะฮะ เพราะว่าเผื่อปีหน้ามันสิเกิดอีก เดี๋ยวผมจะเอาไปหว่าน เดี๋ยวผมเอาตีนออกไว้ เดี๋ยวไปหว่านใต้ต้นอัน อิหยังก่อนล่ะ ต้นแคนาบ่ เอาพี่น้อง ผมลืมบีบบักนาว <laughs> กินจนอิ่มแล้วเนอะ โอ้ อีกบาดก่อน โอ้ย เสียดายเด้อเนาะ ลืมฮอดบักนาวบ่เนี่ยผมก็เลย โอ้ย ฟิน ว่าอยู่มันขาดอิหยังวะ ครับ โอ้ ป๊าดพี่น้อง เห็ดระโงก นอกจากสิแกงแซ่บแล้ว นึ่งจ้ำแจ่วพริกดิบนะฮะ แต่ว่าไปคั่ว บีบบักนาวใส่ ใส่ปลาแดกลงไป แซ่บคือกันพี่น้องนะฮะ แซ่บคือกันนะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอกนะฮะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะ พี่จ่าไปที่อะไรจังไหนก็ต้องขอบคุณครับผมนะ ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเด้อที่ติดตามที่สนับสนุนกันนะฮะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก มาพบพ้อพี่จ่ามื้อหน้าคือเก่านะฮะ ว่าพี่จ่าพาพี่น้องเฮ็ดหยังแซ่บๆ แบบนี้คือเก่านะฮะ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้ามันมีเห็ดอยู่แถวท่งแถวบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเก็บนะฮะ เพราะว่าป่าแถวบ้านผมบ่ค่อยมีพี่น้อง ต้องบอกตามตรงหม่องนี้นะฮะ มันถืกม้างถืกหยังไปแล้วนะฮะ พบพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดี สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องพี่ครับผม สวัสดีครับ